ไปดูกันที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะได้มีการจัดระเบียบตลาดนัดสินค้ามือสองในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะซึ่งกลับมาเปิดให้บริการแล้วหลังปิดไปจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะ ตลาดนัดตลาดประชารัฐจำหน่ายสินค้ามือสองย่านถนนกองกำลังผาเมืองใกล้สถานีตำรวจช้างเผือกเชียงใหม่ในพื้นที่มณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม หลังรัฐบาลได้มีมาตรการผ่อนปรนให้เปิดตลาดนัดขายสินค้ามือสองแล้วนะคะทางผู้จัดตลาดนัดก็ได้เปิดให้ขายสินค้าแต่ก็ยังมีมาตรการจัดระเบียบที่เข้มข้นตามนโยบายเนื่องจากมีพื้นที่ที่กว้างขวางนะคะแต่ก็ให้เข้าออกทางเดียวค่ะโดยมีจุดคัดกรองให้ประชาชนที่เข้าไปจับจ่ายเลือกซื้อสินค้าสามารถนำรถยนต์เข้าไปได้โดยผ่านจุดคัดกรองวัดไข้นะคะใช้เจลล้างมือ สำหรับใครที่ไม่สวมหน้ากากอนามัยเข้ามานะคะก็ห้ามเข้าค่ะส่วนร้านค้าต่างๆที่มีมากกว่า สามร้อย ร้านค้าก็มีการจัดวางตำแหน่งเว้นระยะห่างอย่างน้อย สองถึงห้า เมตรซึ่งก็เริ่มมีประชาชนได้มาหาซื้อสินค้าที่ต้องการใช้แล้วนะคะสำหรับตลาดแห่งนี้เป็นสถานที่จำหน่ายสินค้ามือสองมีทุกอย่างให้เลือกซื้อหลายหมื่นชิ้นค่ะมีทั้งอาหารการกินของใช้สินค้าอุปโภคบริโภคหรืออะไหล่รถยนต์นะคะและก็ของเก่าอีกมากมายค่ะ